สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่าน 10 เขตติดเชื้อโควิดสูงสุดในกรุงเทพมหานคร ศบคแจ้งเหตุผลห้ามนั่งทานร้านอาหาร กรุงเทพแจ้งเหตุผลห้ามนั่งทานร้านอาหาร ชี้หากสถานการณ์ดีขึ้น จะมีมาตรการผ่อนคลายตามมา แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสิตกล่าวในการแถลงของศบค ประจำวันที่ 3 พฤษภาคม ระบุว่า ที่ประชุมศบค มีการพูดคุยเกี่ยวกับพื้นที่กรุงเทพเป็นพิเศษ ซึ่งทิศทางของผู้ติดเชื้อจะเห็นได้ชัดว่าผู้ติดเชื้อรายวันระลอกใหม่สะสมทั่วประเทศ 40,121 ราย เป็นผู้ติดเชื้อในกรุงเทพถึง 13,283 ราย ทั้งนี้ปัจจัยเสี่ยงแบ่งเป็นสถานบันเทิง 1,884 ราย ตลาดชุมชนขนส่ง 674 ราย การสัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้า 3,839 ราย และปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ 6,886 ราย สำหรับ 10 เขตที่มีผู้ติดเชื้อสะสมสูงสุดคือ 1. ห้วยขวาง 392 ราย 2. ดินแดง 284 ราย 3. บางเขน 284 ราย 4. วัฒนา 272 ราย 5. จตุจักร 259 ราย 6. ลาดพร้าว 230 ราย 7. วังทองหลาง 225 ราย 8. บางกะปิ 215 ราย 9. สวนหลวง 211 ราย 10. ภาษีเจริญ 186 ราย ทั้งนี้กทม.ได้รายงานวิเคราะห์เกี่ยวกับผู้เสียชีวิต ซึ่งในการระบาดระลอกใหม่นี้ กทม.มีผู้เสียชีวิต 52 ราย อายุอยู่ระหว่าง 27-91 ปี ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญคือ มีประวัติร่วมกับบ้านผู้ป่วยยืนยัน และปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ อย่างการพบผู้ป่วยจำนวนมากในมหาวิทยาลัย โรงเรียน และร้านอาหาร ซึ่งเป็นเหตุที่ทำไมเราถึงไม่อนุญาตให้รับประทานอาหารที่ร้านในเขตจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุด ก็เนื่องมาจากการสอบไทม์ไลน์และซักประวัติ ติดเชื้อและเสียชีวิต ซึ่งกลุ่มนี้พบว่าหลายคนมีการสังสรรค์ในร้าน มีการพบปะเพื่อน และคนในครอบครัว ซึ่งก็จะเห็นใจผู้ประกอบการหลายร้าน ที่วางมาตรการเข้มข้น แต่อยากให้ตระหนักว่า เมื่อผู้ป่วยติดเชื้อในกรุงเทพมหานคร ค่อนข้างสูง เรามีความเป็นห่วง ในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากร ด้านสาธารณสุข ที่จะดูแลประชาชนให้ปลอดภัย จึงจำเป็นต้องออกมาตรการเข้มข้นสูงสุด แต่เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น ก็จะประกาศมาตรการผ่อนคลายตามมา ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมข่าวสาร ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ